3 สิ่งนะคะ ถ้าเราอยากโตขึ้นอยู่ในยุค online marketing ยุค IG ยุคของการใช้สื่อโซเชียลในการตัดสินใจซื้อสินค้ากับเรานั่นก็คือนะคะ สิ่งแรกที่สำคัญมากๆ เปลี่ยนวิธีการค่ะ วิธีการเดิมๆ ไม่เคยสร้างผลลัพธ์ใหม่ให้กับเราได้ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ การทำภาพ การทำคอนเทนต์ หรือการทำคลิปวิดีโอ หรือการไลฟ์สด อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องออกสู่สายตาผู้คนให้มากขึ้น ฉะนั้นวันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เราต้องทำภาพให้ชัด ทำคอนเทนต์ให้เป็น ทำคลิปวิดีโอที่สามารถเป็นคลิป real ไม่ต้อง make อะไรมากมายค่ะ แต่นะมีการพัฒนาในเรื่องการตัดต่อคลิป มีการพัฒนาในเรื่องของการทำภาพ ทำคอนเทนต์นะคะ ขนาด AI เขายังพัฒนาเลยค่ะ แล้วผู้บริโภคนะคะจะเป็นสิ่งหนึ่งเลยค่ะที่เขาถ้าภาพไม่โดนใจนะคะ เขาจะปัดค่อนข้างที่จะง่าย แต่วันนี้เมื่อภาพได้คอนเทนต์ได้คลิปวิดีโอโดนใจและเข้าถึงฐานผู้บริโภคได้จริงๆนะคะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆที่เขาจะตัดสินใจซื้อสินค้ากับเรานะคะและสิ่งที่สองก็สำคัญเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือการอย่าแคร์คนรอบข้าง คนที่ดับฝัน นักดับฝันนี่ค่ะเป็นจุดอันตรายเลยค่ะที่นะคะเขาเอาความคิดของเขาที่เขาเคยล้มเหลวมาก่อน มาตัดสินเราเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก สิ่งที่เธอทำมันยากนะ เธออ้วนเกินไป เธอขี้เหร่เกินไปนะคะเธอดำนะคะเธออายุเยอะแล้วนะหรือเธออายุน้อยเกินไปนะเธอไม่เหมาะกับการทำสิ่งนี้ กลับไปทำที่เดิมดีกว่า กลับไปทำวิธีเดิมดีกว่า ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เนี่ยคือนักดับฝันตัวดีเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องมุ่งมั่น แน่วแน่แล้วก็ตั้งใจ วางเป้าหมายของตัวเองว่า ฉันต้องทำได้ ฉันต้องสร้างรายได้อยู่บนโลกออนไลน์ได้ และเลิกแคร์สิ่งนี้โดยสิ้นเชิงนะและสิ่งสุดท้ายนะคะสำคัญที่สุดข้อที่ 3 นั่นก็คือ การเล่าเรื่องเป็น การเล่าเรื่องเป็นสื่อสารเป็นนะคะเล่าเรื่องของตัวเองวกไปวนมาบวกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยนะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งเลยนะคะว่าเราอาจจะไปเห็น keyword ดีๆคำคมดีๆนะคะคำพูดแรงบันดาลใจดีๆ อยู่บนโลกออนไลน์นะคะ แล้วเราเห็นแล้วปุ๊บเราสะดุด พอเราสะดุดแล้วปุ๊บเรานำกลับมาใช้กับตัวเอง พอเราใช้กับตัวเองได้แล้วปุ๊บนะเราพัฒนาตัวเองได้แล้วปุ๊บเราไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วปุ๊บเราออกมาถ่ายทอด เราจะเห็นตัวเรานะคะ เมื่ออดีต ปัจจุบันเราดีขึ้น นี่คือจุดหนึ่งนะคะ เราประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นวันนี้ค่ะ จงเป็นนักเล่าเรื่องของตัวเองนะสร้าง story ของตัวเองแล้วก็บวกกับการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและที่สำคัญก่อนที่ปิ่นจะจบคลิปนี้นะคะ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้น จงเดินทางสู่เป้าหมายความฝันของตัวเองแล้วส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนค่ะ ไปแล้วค่ะขอบ